นาโนแม็กเป็นแร่ธรรมชาตินะครับที่มีพลังงานอยู่สองพลังงานใหญ่ๆเลยพลังงานใหญ่ๆอยู่สองพลังงานคือพลังงานแรกพลังงานคลื่นนะครับ คลื่นอยู่ที่สิบเอ็ดหัวคลื่นต่อหนึ่งไมครอนนะครับพร้อมที่จะทำงานทุกวินาทีนะครับทุกวินาทีถ้าอยู่ใกล้สิ่งใดก็จะพัฒนาสิ่งนั้นเสริมประสิทธิภาพสิ่งนั้นให้ดีนะครับไม่ว่า พืชคนสัตว์และก็เครื่องยนต์ หลายๆท่านได้พิสูจน์เป็นนักวิทยาศาสตร์เองนะครับได้พิสูจน์แล้วว่า หลายท่านบอกว่ามันปาฏิหาริย์จริงๆนะครับมันไม่ใช่ปาฏิหาริย์นะมันเป็นธรรมชาติเพราะว่าธรรมชาติบางอย่างเรามองไม่เห็นนะเรามองไม่เห็นแต่มีพลังงานนะครับพลังงานที่สองคือพลังงานแสงนะครับพลังงานแสงสีแดง นะครับซึ่งเป็นพลังงาน ฟาอินฟราเรด ในภาษาในภาษาของเกาหลีเขาว่าพลังงานเย็นนะครับไม่ทำร้ายใครนะฮะไม่ไม่เกิดอาการไม่ไม่เกิดอาการ เอฟเฟกต์กับพืชกับคนกับสัตว์นะครับแต่ มีพลังงาน นะครับพลังงานจัดการกับเชื้อราเชื้อไวรัสเชื้อแบคทีเรียนะครับและก็พยาธิพืชที่อยู่ในตระกูลของเห็ด บางส่วนนะพลังงานใหญ่ๆสองพลังงาน วันนี้อาจารย์ส่งข้อมูลเข้าไปนะครับข้อมูลเข้าไปเกี่ยวกับ หนอนนะฮะท่านท่าน ท่านดูในภาพนะฮะในภาพใบลำไยจะมีหนอนคืบนะฮะหนอนคืบหนอนชนิดนี้นะฮะจะกินจะกัดกินเป็นรูๆนะจะกัดกินเป็นวงกลมๆนะฮะเป็นรูรูกลมๆนะครับ อ่าอีกภาพหนึ่งอีกภาพหนึ่งก็จะมีตัวห้ำนะครับตัวห้ำ ตัวห้ำตัวนี้นะครับคือกินกัดกินเลย นะครับกัดกินเลยนะครับเป็นเขียดตัวเล็กๆนะครับเป็นเขียดตัวเล็กๆเขียดที่มันอยู่ตามใบไม้นะใบไม้มันเป็นอยู่ในกลุ่มของตะปาด ตะปาดคือเขียดขายาวนะเขียดขายาวตัวที่มันชอบไปซ่อนอยู่ในต้นกล้วยไปซ่อนอยู่ในใบกล้วยนะตรงไหนเย็นๆนะโอ่งน้ำเรานะครับตัวเล็กๆนะครับใสๆก็จะคอยกัดกินแมลงกัดกินตัวหนอนในต้นลำไย ถ้าเราฉีดพ่นด้วยยาฆ่าแมลงนะครับ ก็จะทำให้หนอนก็ตายนะครับ สัตว์ที่มีประโยชน์ตัวห้ำก็ตายไปพร้อมกันเห็นไหมครับว่าเราเป็นคนฆ่าเขา ฆ่าทั้ง แมลงที่กัดกินต้นลำไยเราฆ่าทั้งแมลงที่ คอยไปกินตัวหนอนช่วยเรา แสดงว่าการทำงานของเราครั้งนี้ ฆ่าทุกอย่างการใช้ปุ๋ยอินทรีย์การ นาโนแม็กไม่ทำลายสิ่งที่มีชีวิตที่มีประโยชน์ ก็มีหลายภาพนะมีหลายภาพที่อาจารย์ถ่ายวันนี้เนี่ยเพิ่งถ่ายเมื่อกี้นี่นะกำลังจะมืด นะครับมีแมงมุมตั๊กแตนหนวดยาวนะครับพวกนี้ก็จะกัดกินแมลงตัวอ่อนของตัวหนอนนะครับซึ่งเป็นแมลงที่มีประโยชน์การที่จะเราจะตัดสินใจนะครับในการใช้สารเคมี ยาฆ่าแมลง หรือเราจะตัดสินใจใช้ ผลิตภัณฑ์ที่ ป้องกันฆ่า ตัวหนอน เราต้องวิเคราะห์ก่อน ถ้าเรามีตัวห้ำเยอะๆนะครับ ปริมาณของการระบาดของหนอนก็จะน้อยลงนะครับ น้อยลง ซึ่งวันนี้เราต้องคำนึงถึงนะครับแมลงที่มีประโยชน์ เพื่อไม่ให้เกิดการตกค้างของสารเคมีนะครับ แสดงว่าอาจารย์ไม่ได้ใช้สารเคมีมาเลยในในไร่นะครับ จึงมีตัวห้ำเยอะแยะมากมาย นะครับ เยอะแยะมากมายไปตรงไหนก็เห็นนะครับ ตัวห้ำนะฮะ วันนี้เดินอยู่หลายๆต้นหลายๆแถว ก็เห็น แมงมุมก็เห็นด้วงแมลง ตั๊กแตนหนวดยาว มองเห็นเขียด นะครับ เขียดมีหลายชนิดนะครับ ที่กินที่กินตัวหนอนนี่ อันนี้คือ บอกได้เลยนะครับว่าเราใช้อินทรีย์ นะครับ ในหลายๆประเทศในหลายๆพื้นที่ในหลายๆผู้บริโภคต้องการผลิตภัณฑ์ที่เป็นอินทรีย์ นะครับ คือไม่มีสารเคมีใดๆที่ตกค้างอยู่ รับประกันคุณภาพ โดยอาจารย์นะครับ ที่ ติดต้อยห้อยตามนาโนแม็กมา ยี่สิบ ปีเต็มๆ หาข้อมูลเพิ่มเติมตลอดเวลานะครับ จน พิสูจน์ได้ว่า นาโนแม็กสามารถจัดการกับสิ่งต่างๆ ที่ เกิดปัญหาให้กับเกษตรกรได้อย่าง แยบยล